คือหนูคิดว่าการสอบ GED มันเป็นแบบตัวเลือกหนึ่งที่ง่ายกว่าหนูมาเรียนกับที่นี่ที่เดียว แล้วก็ทำให้หนูได้ หกจุดห้า ตั้งแต่รอบแรกเลย ตอนนี้มุ่งไปทางแบบ บี บี เอ อี บี เอ อะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ว่าตอนแรกอะหนูคิดว่าหนูไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อผักบุ้งค่ะ ตอนนี้อายุ สิบแปด แล้วก็เพิ่งลาออกจากสาธิตปทุมวันค่ะ ก็เคยเรียนเอ่อ GED ทั้ง สี่ วิชาที่ The Planner ค่ะ แล้วก็มีเรียน IELTS เป็น Semi Private เป็น Reading กับ Writing ค่ะ ตอนนี้รอยื่นรอบสองค่ะ คิดว่าน่าจะยื่น BSAC จุฬาแล้วก็ จิปจุฬา
A few moments later.
เพิ่งยืนยันสิทธิ์ BSAC จุฬาไปเมื่อเช้าค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้หนูไม่ได้มีความคิดจะเข้า BSAC เลยก่อนหน้านี้มุ่งไปทางแบบ บี บี เอ อี บี เอ อะไรอย่างงี้มากกว่า หนูก็เพิ่งมารู้หลังจากที่แบบสอบ SAT IELTS อะไรเรียบร้อยแล้วกำลังจะยื่นคะแนนคณะนี้มันก็ค่อนข้างน่าสนใจ ก็เลยตัดสินใจยื่นคณะนี้ BSAC จุฬาก็ส่วนใหญ่จะเรียนเกี่ยวกับเคมีเป็นหลัก เพราะว่ามันก็คือคณะวิทย์สาขาเคมีประยุกต์อินเตอร์ค่ะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเคมีแล้วก็มี business ควบคู่ไปด้วย จากโรงเรียนก็คือหนูลาออกแล้วก็มาสอบ GED เลย แล้วก็แบบได้วุฒิจบภายในหนึ่งเดือน คือหนูคิดว่าการสอบ GED มันเป็นแบบตัวเลือกหนึ่งที่ง่ายกว่า แบบแล้วก็เราก็มีเวลาออกมาติว SAT IELTS อะไรอย่างนี้ค่ะคอร์ส GED ที่ The Planner ก็ค่อนข้างดีว่าหนูเรียนเป็น private ด้วยก็จะแบบได้เรียนกับครูตัวต่อตัว แล้วก็เรียนทั้งสี่วิชาเลยคุณครูก็แบบครอบคลุมเนื้อหาให้หมดเลยค่ะ
บรรยากาศที่นี่น่าเรียนมากค่ะ แล้วก็เหมือนหนูก็มาลองเรียนดูแล้วแบบโอเคเลยแบบชอบเลยที่นี่แบบน่าเรียนอยากมาเรียนตลอดไม่มีวันไหนไม่อยากเรียนเลย
เอาจริงๆ หนูชอบ BSAC เพราะว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์รอบแรก เขาก็จะมีห้องรับรองให้เขาไปนั่งรอ รอเรียกคิวสัมภาษณ์ทีละคน ระหว่างนั้นก็จะมีรุ่นพี่คอยเข้ามาแบบคุยด้วย ถามว่าเป็นยังไงบ้างเครียดไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีอาจารย์เอาขนมมาแจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูค่อนข้างเครียดค่อนข้างแบบลนมากแบบมือสั่นทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินมาแล้วก็แบบมาจับมือให้กำลังใจ แบบบรรยากาศคือดีมากๆจนแบบหนูอยากเข้ามากๆเลย ของ BSAC ก็ถามคำถามทั่วไปค่ะ แนะนำตัวทำไมถึงอยากเข้าที่นี่ แล้วก็ทำไมถึงสนใจด้านแบบ cosmetic คือเขามีสี่สาขาแล้วหนูอยากเข้าสาขาที่เป็นแบบเกี่ยวกับเครื่องสำอาง แล้วเขาก็เลยถามว่าเออทำไมอยากเข้า เขาก็จะถามต่อจากที่เราตอบไปค่ะ แล้วก็มีถามคำถามเคมีนิดหนึ่งใช่แค่นั้นเลยมีอะไร ชิวๆเออจริงๆ รอบนี้หนูติดสำรองก่อน แล้วก็ค่อยโดนเรียกเป็นตัวจริง แต่ว่าตอนแรกอ่ะหนูคิดว่าหนูไม่ได้แล้ว ก็เลยปล่อยใจไปเลย แต่ว่าวันนั้นเพิ่งตื่น แล้วก็อยู่ดีก็มีเมลเด้งขึ้นมาว่า congratulations ก็เลยแบบตกใจนิดนึง แล้วก็วิ่งไปบอกคุณแม่ ก็แบบกรี๊ดลั่นว่า <laughs> ที่ The Planner ช่วยหนูเรื่อง IELTS เป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่าหนูมาเรียนกับที่นี่ที่เดียว แล้วก็ทำให้หนูได้ หกจุดห้า ตั้งแต่รอบแรกเลย ก่อนเรียนให้ สาม แล้วกันค่ะ เพราะว่าทั้ง GED แล้วก็ IELTS ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลย แบบไม่รู้เลยว่าสอบยังไง เนื้อหาเป็นยังไง แต่ว่าหลังเรียนให้สิบ เพราะว่าคะแนนก็โอเค แล้วก็ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ แล้วก็พี่แอดมินดูแลดีมาก แบบพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆ ก็ถ้าใครอยากได้คะแนน GED สูงๆ แล้วก็อยากจบม หก ภายในหนึ่งเดือน แล้วก็คะแนน IELTS ดีๆ ก็เรียนที่ The Planner ได้นะคะ